วิธีผลรวมจำนวนปีเนี่ยเราจะต้องหาผลรวมจำนวนปีให้ได้ วิธีนี้มันคือวิธีผลรวมจำนวนปี ผลรวมจำนวนปีคืออะไรเป็นอย่างนี้ฮะ เช่นสินทรัพย์นั้นมีอายุ3ปี ผลรวมจำนวนปีก็คือ3 2 1รวมกันเป็น6เนี่ยผลรวมจำนวนปีคือ6ถ้าเกิดสินทรัพย์นั้นมีอายุ5ปี ก็เขียนเลย5 4 3 2 1 9 12 12 15อ่ะเป็นผลรวมจำนวนปีคือ15อย่างเงี้ยเราก็เอามารวมกันเลยแหละ5 4 3 2 1ถ้าสินทรัพย์นั้นมีอายุ4ปี คุณก็ถ่ายเลย4 3 2 1รวมกัน ผมรวมจำนวนปีก็คือ10เงี้ย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขามาบอกว่าผลรวมจำนวนปีของ37ปี37ปีคุณต้องเขียน37 36 35ใช่ไหมมันยาวเกินไปเราก็เลยมีสูตรกันเกิดขึ้นมาก็คือ n ในวงเล็บ n บวก1ทั้งหมดหาร2ขึ้นมาเราจะได้ผลรวมจำนวนปีเลยเช่นถ้า5ปีคุณก็เอา5 n คือ5ในวงเล็บ5บวก1ทั้งหมดหาร2 5บวก1เป็น6 6บวก5เป็น30 30หาร2เป็น15มันก็จะตรงกับ5ปีที่เมื่อกี้เราทำมาเห็นไหม ตรงกัน ดังนั้นจำเป็นสูตรดีกว่าสูตรคืออย่างนี้นะฮะสูตรมัน n ในวงเล็บ n บวก1หาร2สูตร ถ้าเกิดเขาให้ทำวิธีผลรวมจำนวนปีคุณใช้สูตรนี้เลย